เอาน้อง จะไปไหนอ่ะ
คะ จะออกไปข้างนอกค่ะพี่
เดี๋ยวไปกับพี่เลย
อ๋อพอดีหนูเรียก
ทำไม
เรียกแกร็บไว้แล้ว
เอาน้องเรียกอย่างนี้ไม่ได้นะอยู่ฝั่งตรงข้ามเนี่ยพี่ก็ขับวินหน้าหมู่บ้านเนี่ย
อ๋อปกติพี่ว่างเหรอคะหนูไม่ค่อยเห็นพี่อ่ะ
ใช่ ถ้าพี่ไม่ว่างน้องก็เดินไปหน้าวินแต่เออถ้าพี่อยู่บ้านเนี้ยเรียกได้
อ๋องั้นเป็นรอบหน้าได้ไหมคะพี่ขอโทษที
ไม่ได้ไม่ได้
หนูเรียกวินไปแล้วไอ้หนูเรียกแกร็บไปแล้ว
ไม่ห้ามเข้ามาเลยเขามีคำสัญญาทำมันอยู่ห้ามเข้า
อุ้ยไม่หนูไม่รู้เรื่องเลยหนูเห็นบ้านถึงก็ยังมีขับมาส่งได้นะ
มาส่งได้แต่ถ้าเรียกออกไปมันไม่ได้
พอดีหนูขี้เกียจเดินออกไปตรงมันไกลอ่ะพี่มันร้อน
ก็พี่อยู่นี่ไงเนี่ยในบ้านพี่ เออถ้าเกิดพี่ไม่อยู่ก็เดินไป
งั้นเดี๋ยวไปรอบหน้ารอบหน้ารอบหน้า
รอบนี้รอบนี้เดี๋ยวรอบหน้าก็ไม่ได้
หนูเรียกแล้วพี่
มาพี่ก็ไล่กลับอ่ะ
อ้าวพี่มันจะทำงี้ได้ไง
ทำไมอ่ะมาพี่ก็ไล่กลับ
พี่เป็นใคร
ไม่เป็นใครหรอก
พี่คุมซอยเหรอ
ไม่ได้คุม
ก็หนูเรียกแล้วพี่จะอะไรพี่จะมีปัญหากับหนูใช่ไหมเนี่ย
ไม่มี
คุยกันดีๆพี่ไหนๆก็เป็นเพื่อนบ้านกันแล้วเนี่ย
ก็ใช่ไงก็มาเนี่ยก็เออเรียกพี่สิถ้าพี่อยู่เฮ้ยกลับไปดิมาไหมน้องไม่เรียกแล้ว
เฮ้ยพี่ไปหาเรื่องเขาได้ไงมันไม่เกี่ยวกัน
ทำไมอ่ะ
หนูเรียกแล้ว
เรียกรถหรือเปล่าครับ
พี่พี่ใจเย็นนะเดี๋ยวรอบหน้ารอบหน้า
ไม่ได้ไม่ได้รถพี่ก็จอดอยู่เนี่ยเออ
เรียกพี่แน่นอนไหนเอาเบอร์พี่มาไหนเบอร์พี่เบอร์อะไรเดี๋ยวรอบหน้าหนูเรียกหรือไม่เดี๋ยวหนูไปกดกิ่ง
อ่าได้กดกิ่งก็ได้
อ่าโอเค
เออ
งั้นเดี๋ยววันนี้หนูไปทำธุระ
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
พี่หนูติดทำธุระเฮ้ยพี่
ไม่ได้รถพี่ก็จอดอยู่เนี่ยก็คือรถพี่ดิ
โอ้ยแล้วหนูเรียกแล้วมันจะเสียเครดิตแล้วหนูไปกดยกเลิกยังไง
ไม่ได้กลับไปเลยกลับไปเลย
โอ้
เออไม่ได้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 
พี่กลับ
มันเป็นกฎ
พี่จะยังไง
จะเอายังไงก็ขึ้นรถพี่ไง
ก็ให้หนูเดินออกไปข้างนอกร้อนๆเหรอ
ก็แค่ขึ้นรถพี่จะเอาไงอ่ะ
หนูไม่สบายอยู่เนี่ยพี่
ก็ไปสิขึ้นดิ
แล้วถ้ารอบหน้า
เออเนี่ยรถพี่ก็จอดอยู่เนี่ย
พี่แล้วถ้าถ้าพี่ไม่อยู่เนี่ยหนูหาเรื่องพี่ได้บ้างต่อไปอ่ะ
ก็ได้ เออ ไม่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 ขึ้นรถพี่เลย
เฮ้ย เฮ้ยอะไรเนี่ยพี่
เฮ้ยกลับไปเลยกลับไปเลย
พี่เป็นพ่อหนูปะเนี่ย
ไม่เป็นไรพี่เขาเขาเรียกรถมาผมก็
ออกไป
เฮ้ย
เฮ้ย
เลย
อะไร
พี่ไปหาเรื่องเขาทำไมพี่ไปตบเขาทำไม
ไอ้อะไรล่ะ
อะไรอะพี่ก็น้องเขาเรียกแล้วแล้วพี่มาทำผมทำไมอะ
ก็ออกไปสิออกไปเดี๋ยวเอาไปส่งเอง
พี่คุมพี่เป็นนักเลง
ฮะ
เออพี่ก็ใจเย็น
หรือเปล่าเนี่ย
ไม่ได้นักเลงหรอก
ดิ
ไปพี่จะอะไรอ่ะเฮ้ย
ไม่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 เดี๋ยวไปรถพี่
ไม่ไปงั้นหนูจะเดินไปไปพี่กลับกลับได้เลยหนูเดินไปยังไงหนู
เฮ้ยพี่เฮ้ยพี่ยุ่งรถผมดิ
ออกไปเลยออกไปเลยออกไปเลย ออกไปเลย
ไอ้พี่ยุ่งอะไรกับรถผมเล่า
แล้วทำไมอ่ะทำไมอ่ะ
พี่
เก่าแล้วเหรอ
พี่แล้วมันจะเรื่องใหญ่ไหมเนี่ย
ไอ้เหี้ยวินแล้วไงอ่ะก็น้องเขาเรียกอ่ะไม่อ่ะแล้วยุ่งเหี้ยอะไรรถกูไอ้เด้ย
แม่งอยู่ข้างบ้านหนูด้วยอ่ะ
ไม่รู้ว่าเก่าแล้วเหรอวะ
หนูก็เพิ่งรู้นะเนี่ยว่ามันเป็นอย่างเงี้ยแบบ
แม่ง เหี้ยอยู่ดีมาทำกู
พี่เป็นไรไหมคะขอโทษทีค่ะ
ไม่เป็นไรครับ
แจ้งความไว้ไหมพี่เดี๋ยวอันตรายเดี๋ยวต่อไป
ไม่เป็นไรครับน้องแหละจะเป็นไรหรือเปล่า
ได้ค่ะพี่ไปเรา
ถ้าเป็นเรื่องจริง ท่านผู้ชมสงสารใคร คอมเมนต์มาใต้คลิป จากกรณีนะครับที่คลิปนะครับเรื่องราวของวินมอเตอร์ไซค์กับลูกบ้านนะครับเนาะ ถ้าเป็นเรื่องจริงนะครับก็พอๆกันนั่นแหละนะครับตามที่วินมอเตอร์ไซค์ก็อยู่หน้าบ้านนะครับผู้หญิงคนนี้บอกว่าป่วยนะครับจะต้องรีบไปนะครับ ไปเรียกรถเขาเรียกว่ารถแอปรถแก๊ปอะไรมารับนะครับเนาะถ้าป่วยจริงๆนะฮะเขาคงไม่รอหรอกท่านผู้ชมนะครับเนาะคงไม่ป่วยนะครับเป็นการแสดงนะครับซึ่งหลายๆคนก็อินกับเรื่องราวนี้นะครับมันก็เป็นเรื่องราวสะท้อนสังคมจริงซึ่งวินมอเตอร์ไซค์กับ แก๊ปอะไรเนี่ยเขาก็ไม่ถูกกันนะครับไม่ถูกกันมานานแล้วนะครับเนาะก็ประมาณว่าแย่งผู้โดยสารกันนะครับเนาะแต่นะครับไม่ควรจะไปทำกันขนาดนั้นนะครับท่านผู้ชมนี่เขาแสดงได้สมบทบาทท่านผู้ชมจะสังเกตดีๆนะครับช่วงต่อยปึ้งไปอย่างนี้นะฮะอ่ายังไม่ถึงอ่าหน้าของพ่อใหญ่วินมอเตอร์ไซค์นะครับเขาก็เป็นภาพตัดต่อลงปุ๊บหงายท้อง ทั้งนี้และทั้งนั้นนะครับ ผมว่านะครับถ้าลูกบ้านนะครับมีวินมอเตอร์ไซค์อยู่หน้าบ้านเนี่ยคุณลงไปเลยนะครับนะครับลงไปเรียกอยู่ข้างหน้ามันสะดวกรวดเร็วมากๆนะครับอ่าลงไปตอนไหนก็ได้นะครับเพราะว่าวินมอเตอร์ไซค์ในหมู่บ้านเยอะนะครับจริงๆแล้วนะครับวินมอเตอร์ไซค์เนี่ยมันเยอะกว่าแท็กซี่ที่คุณจะต้องเรียกกว่าเขาจะมานะครับมอเตอร์ไซค์ตามคอนโดตามซอยหน้าบ้านอะไรเนี่ยเยอะมากนะครับไม่ว่าจะเป็นช่วงไหนก็ตามแต่ท่านผู้ชมนะเยอะจริงๆนะครับเนาะยิ่งคุณไม่สบายนี่คุณสามารถเรียกมอเตอร์ไซค์วินเนี่ยไปส่งคุณได้อย่างรวดเร็วนะครับแต่ว่าละครที่เห็นบนหน้าจอที่ผ่านมานะมันเป็นการแสดงนะครับเนาะถ้าเป็นคนป่วยจริงๆนะครับวันนี้นะครับเขาคงไม่ยืนรอแล้วคงจะวิ่งไปออกไปปากซอยนะครับเพื่อจะไปเรียกรถคันอื่นก็ปล่อยให้ พ่อใหญ่นี่ต่อยกันกับไอ้นี่นะครับอ่านะครับแต่นะครับ ก็ อย่างที่ว่านั่นแหละลูกค้าก็มีสิทธิ์เลือกได้นะครับ วินมอเตอร์ไซค์ต้องทำความเข้าใจด้วยนะครับเพราะว่าบางทีนะครับ วินมอเตอร์ไซค์กับลูกค้านะครับมันไม่ถูกกัน นะครับมันคือไม่กิน ไม่กินเส้นกันนะครับท่านผู้ชมนะครับคือถ้าเราจะลงไปเนี่ยนะครับไอ้คนที่ เราไม่ถูกกับมันดันเผอิญนะครับมันรอจ่อคิวอยู่นะครับเราเดินไปปุ๊บนะครับ เราต้องไปขึ้นคันของมันนะท่านผู้ชมคือเขาไม่ให้สลับวินอ่ะไม่ไม่ไอ้ไอ้ไหนไปไหนก็ตามแต่ใกล้ไกลคุณต้องไปเพราะถึงคิวคุณแล้วนะครับอันนี้ก็ต้องทำความเข้าใจด้วยนะครับคนที่ขับวินมอเตอร์ไซค์นะครับเนาะเนี่ยนะครับถ้าเราไม่ถูกกันเนี่ยเราจะไปขึ้นรถเขาไม่ได้เพราะการจะที่คนไม่ไม่กินเส้นกันแล้วจะนั่งรถไปด้วยกันตลอดเส้นทางนะครับบางทีไปไกลอย่างเงี้ยนะครับไปใกล้ไปไกลเขาก็ไม่ไปอยู่แล้วนะครับเนาะเขาเผื่อเขาป่วยนะครับเขาก็ต้องมารอนะครับกว่าไอ้คนนี้มันจะไปเผื่อผู้โดยสารยังไม่เรียกมันก็ยังไม่ได้ไปในคนที่เราไม่ถูกกันกับมันนี่นะครับต้องรอให้มันไปก่อนแล้วเมื่อป่วยจริงๆเนี่ยนะครับมันก็อันตรายนะครับท่านผู้ชมนะครับเนาะทั้งนี้และทั้งนั้นนะผมว่านะครับเรื่องราวเหล่านี้เนี่ยมันมันดูแล้วพอๆกันนะครับเนาะพอๆกันนะครับแล้วก็นะครับวินมอเตอร์ไซค์นะครับก็ ต้อง ต้องไม่นั้นครับไม่ไม่ใช้ความรุนแรงนะครับมันไม่มีผลดีเลยนะครับกับตัวท่านเองเลยนะครับไม่มีผลดีเลยนะครับสมมุติไปกลางไปเป็นอะไรเนี่ยนะครับไปทะเลาะเบาะแว้งกับเขานะครับนอกจากหนึ่งแล้วคุณจะขาดรายได้วันนั้นนะครับถ้าเผลอนะครับคุณทำร้ายร่างกายเขาถึงบาดเจ็บถึงสาหัสนะครับคุณก็จะไม่ได้ขับวินมอเตอร์ไซค์นะครับอ่า คุณก็จะเอาเสื้อวินมอเตอร์ไซค์ให้คนอื่นเช่านะครับแทนที่จะหาตังค์ได้เป็นกอบเป็นกำดันไปหาเรื่องเขาซะงั้นนะครับอาจจะจำคุกนะครับเอ่อนะครับ หรือนะครับไอคนที่โดนต่อยโดนอะไรเนี่ยนะครับ ญาติเขานะครับได้รับความบาดเจ็บนะครับ คือมาเอาคืนนะครับเขารู้เลยว่าคุณขับวินอยู่ตรงนี้นะครับก็เป็นการทะเลาะเบาะแว้งกันไม่จบไม่สิ้นฉะนั้นนะครับ ค่อยๆพูดค่อยๆจากันดีกว่านะครับถ้ามันหาทางออกไม่ได้ก็ยอมให้มันไปสักสักคนนึงนะครับมันไม่ถึงกับตายหรอกถ้าเราไม่ได้อีนี่ไปนะครับถ้าไม่ได้อีนี่ไปส่งปากซอยเนี่ยนะครับไม่ถึงกับตายแน่นอนนะครับฉะนั้นนะครับต้องใช้สติมากๆนะครับถ้าอารมณ์ร้อนเมื่อไหร่นะครับไม่รอดแน่นอนนะครับอนาคตพังหมดนะครับสมมุติว่ายังผ่อนบ้านผ่อนรถอยู่นะครับจำเป็นอย่างยิ่งเลยนะครับต้องหาเงินทุกวี่ทุกวันนะครับบางคนนะครับหาเงินแข่งกันนะวินมอเตอร์ไซค์นะวันนี้กูได้เท่านี้วันนั้นกูได้เท่านี้คือ ตอนเย็นๆก็เอามาโชว์กันนะครับว่าได้กี่บาทกี่บาทท่านผู้ชมเขาหาเงินแข่งกันจริงๆนะครับฉะนั้นนะครับถ้าคุณยังคิดว่าจะหาเงินแข่งกันอีกต่อไปนะครับ ถ้ามันมีเหตุการณ์แบบนี้นะครับปล่อยไปเลยนะครับปล่อยให้มันรับไปเลยนะครับเออแล้วก็เตือนกันเบาๆก็ได้เออทีหลังน้องเออน้องเอารถพี่น้องเอารถลุงนะเออลุงก็อยู่หน้าปากหน้าปากรูประตูบ้านหนูทำไมหนูไม่เรียกนะเอออ่าครั้งนี้ก็ปล่อยไปแต่ว่าลุงในเรื่องละครนี้นะครับลุงไม่ยอมจริงๆนะครับจน ได้เกิดการทะเลาะวิวาทกันจนเจอแก๊ปนะครับต่อยหงายท้องปางง่างไปนะครับ ในละครเรื่องนี้นะครับไม่ใช่เรื่องจริงนะครับเนาะต้องควยนะครับคิดวิเคราะห์แยกแยะด้วยนะครับว่าสิ่งไหนเป็นการแสดงสิ่งไหนเป็นเรื่องจริงนะครับเนาะเพราะว่าทุกวันนี้นะครับ เขาทำได้สมบทบาทจริงๆนะครับ สมบทบาทมากนะครับยิ่งมี ระบบ เอ ไอ นะครับเข้ามาเกี่ยวด้วยนี่โอ้โหยิ่งเนียนมากนะครับคนก็เหมือนคนจริงๆเป็นๆพูดก็ทำปากตรงเพ่งเลยนะครับเนาะอันนี้ก็เป็นเรื่องเป็นราวเป็นข่าวเป็นข่าวที่เกิดขึ้นสำหรับวันนี้นะครับหากท่านผู้ชมชมแล้วมีความคิดเห็นอย่างไรนะครับคอมเมนต์มาใต้คลิปพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ